สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน PES 2021 PC นะครับผมบน Steam นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเข้าไปดูแพ็ค Featured Players แพ็คใหม่นะครับผมที่น่าสนใจนะ ก็มีของแมนยูหลายคนนะครับ หลายคนอยากจะให้มีบน mobile รอก่อนครับรอก่อนครับ ตอนนี้ยังไม่มีประกาศอะไรที่เป็นทางการจากโคนามินะว่าวันที่ของ PES 2021 Mobile เนี่ยจะมาวันไหนนะครับ จากประกาศล่าสุดก่อนหน้านี้ที่เขาประกาศไว้นะครับ ก็จะมาในช่วงปลายเดือนตุลาคมนะครับ แล้วก็ต้นเดือนตุลาคมเนี่ยต้นเดือนหน้าเนี่ยก็จะมีประกาศความคืบหน้ามาอีกทีนึงนะครับ ในเรื่องของการอัปเดตนะครับ แต่ว่าตัวเกมจะอัปเดตจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่ายังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ก็ช่วงประมาณปลายตุลาคมนะครับ แต่อย่างไรเนี่ยเดี๋ยวต้นเดือนหน้านะครับ เราดูกันอีกทีนึงนะครับ ว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ ย้ำว่าผมจะเอาเรื่องที่เป็นทางการจากโคนามิเท่านั้นนะครับ ผมมาบอกทุกคนเนาะไม่ได้แบบว่าคาดการณ์อะไรทั้งสิ้นนะครับ เอาทางการอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ Featured Players แพ็คใหม่ ไม่มีตำนานนะครับ อ่ะ มันสื่อถึงอะไรครับ มันสื่อถึง อันนี้เป็น Box Draw ของ PES 2021 นะ มันสื่อถึงว่าณตอนนี้เนี่ย PES Mobile ของเราอะฮะ PES Mobile ของเราอะมันเป็นช่วงดูด GP ออกจากระบบไปนะ เพราะว่ามีนักเตะตำนานมาให้เราเปิดกันเรื่อยๆนะครับ นั่นหมายความว่าเนี่ยแพ็คแรกที่เป็น Box Draw แรกของ PES 2021 เนี่ยบนเวอร์ชันหลักเนี่ยไม่มีตำนานมาให้เปิดนะ ก็เป็น Base Player ปกติ นั่นหมายความว่าเดี๋ยว PES 2021 มาช่วงแรกๆนะครับท่านผู้ชม คาดว่าจะไม่มีนักเตะตำนานมาให้เปิดที่เป็น Legend Player การ์ดสีเหลืองนะ เชื่อผม ตอนนี้ใครมี GP เยอะๆ อยากได้นักเตะตำนานชอบนักเตะตำนานนะครับผมก็เปิดไปเลยในช่วงนี้ก่อนที่จะอัปเดตเป็น PES 2021 นะ เพราะอัปเดตมาช่วงแรกนะครับผมจากแบบเนี้ยจากเหตุการณ์แบบเนี้ยน่าจะไม่มีนักเตะที่เป็น Legend Player การ์ดสีเหลืองออกมาให้เราเปิดในช่วงแรกๆแน่นอนนะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะอ่ะอันนี้จะเป็น Special นะครับ Special Agent นะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน Club Star English League ก็เป็น Base Player นะ นี่ผมบอกแล้วว่าช่วงแรกๆอ่ะ เกมคงยังไม่เอานักเตะตัวเก่งๆมาให้เราเปิดแบบง่ายๆหรอกนะ อาจจะมีออกมาให้เปิดแต่ไม่เปิดง่ายๆ เหมือนช่วงปลายของปี 2020 นี่แหละ นี่ครับมี Featured Player 4 สโมสรด้วยกันนะครับ มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับท็อตแนมฮอสเปอร์ลียง แล้วก็มาร์เซยนะครับ เดี๋ยวดูกันนะ เปิดได้ 3 ครั้งเหมือนเดิมนะครับ DKR 91 บูโน่ เฟอร์นันเดส แรดฟอร์ด บ็อกบา มาซิยาล แม็กควาย วานบิซาก้า กินวูด เฮ้ย กินวูดบอลดำด้วยนะ แต่ว่า 85 บอลดำ 85 เกือบจะตกไปบนบอลทองนะ Featured Player ที่ผ่านมาของกินวูดใน PES 2020 เนี่ยเป็นบอลทองหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นบอลดำแรกนะ เดี๋ยวขอดูสเปอร์ก่อนครับ มีนักเตะใหม่มาหรือยัง แฮร์รี่เคน กาเรตเบลมาหรือยัง ยังหรอก <laughs> ใจเย็นเบลยังไม่มาหรอก โอเค เนี่ยครับ ก็คงต้องรออัปเดตไปนะครับสำหรับเกเรตเบล ประมาณนี้ สเปอร์ ลียง เดี๋ยวขอดูลียงก่อน เดอปาย ก็เรื่องนักเตะย้ายทีมอะไรพวกนี้คงต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ รอให้เกมอัปเดตพร้อมๆกันนะ คาดว่าน่าจะเป็นเดือนตุลาคมนี้แหละ รอให้ตลาดนักเตะปิดนะครับ ประมาณนี้ บูมาคาคามาร่า มา เดี๋ยวเรามาเปิดแพ็คของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ดูซิว่าผมจะได้ใคร เฮ้ย เดี๋ยวขอดูอีกแป๊บหนึ่ง ขอดูเป้าหมายแป๊บหนึ่ง มีหลายคนบอกว่าอยากได้บูโน่ เฟอร์นันเดส แน่นอนครับ มันต้องอยากได้อยู่แล้ว ถ้ายังไม่มี แต่ผมอยากได้กรีนวูดอะตอนเนี้ยผมอยากได้กรีนวูดนะ มันมีแค่1 2 3 4 5 6 7 8 8 คนเท่านั้นอะ มา เอาเลยแล้วกัน ไป ครั้งแรกครับ ขอเป็นกรีนวูดไว้ มาดิ ไม้เขียว ผิวสีน่ะ ใส่ปลอกแขน บล็อกบาร์ครับ ใส่ วิสแบนสีแดง ได้อยู่ ขอแค่อย่าซ้ำ ขอแค่อย่าซ้ำ เอ้า ลืมเปลี่ยนโมเดลครับ โมเดลใช้โมเดลลีดอยู่ โอเคครับ ครั้งแรกบล็อกบาร์ ครั้งที่สอง ไม้เขียว เมสัน ชึบ เฮ้ย เฮ้ย โอเค wristband สีขาวครับ แรดฟอร์ด โอเค ไม่ซ้ำเป็นใช้ได้ ไม่ซ้ำเป็นใช้ได้ มี 8 คนโอกาสที่จะซ้ำก็มีสูงเหมือนกันนะ โอเค ได้แรดฟอร์ดครับตัวที่2ตัวที่3เมสัน ชึบ อย่าซ้ำเป็นพอ แต่ได้เมสันกินวูดได้ยังดี ฮึบ เฮ้ย ผิวไม่สี เฮ้ย ผิวสี เฮ้ย ไม่มี wristband ว่ะ ไม่มี wristband ว่ะ วันมิซาก้า <laughs> นึกว่า กินวูด โอเคครับ ก็ถือว่าไม่ซ้ำ นะฮะ3คนไม่ซ้ำเลยนะครับ เป็นผิวสีหมดเลยนะครับ3คน เปิดได้3ครั้งนะ ก็ ประมาณนี้ เปิดได้แค่3ครั้งนะ โอเค ทองผมไม่ทองผมจะเก็บไว้สเปอร์กับลียงมักเซยขอไม่เปิดแล้วกันนะครับ ในรอบนี้นะฮะ เก็บไว้เปิดแพ็คอื่นบ้างนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่เพิ่งมาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ